ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel ครับผม วันนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวนะครับผมงานที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับก็คือตัว High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ MS-06GD Zaku High Mobility นะครับ Surface Type นะครับเป็นเครื่องของ EGBA นะครับผม แอปบ้าเนาะอ่านแอปบ้านะครับผมอ่าเป็นเครื่อง ศูนย์หนึ่ง นะครับอ่ารหัสของเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องเครื่องที่ ศูนย์หนึ่ง อ่าเครื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมด ห้า แบบนะครับ ตามสัญลักษณ์ดาว ห้า ดวงนะครับ ทีมนี้มี ห้า คนนะครับผมแอปบ้าเป็นตัวแรกนะครับผมตัวงานเป็นสินค้าจาก P-bandai นะครับ premium bandai นะครับสั่งซื้ออย่างอันเนี้ยผมสั่งซื้อมาจาก Official อ่า Shopee นะครับผมก็ได้มาในราคาที่แบบโอเคไม่แพงมากนะครับ แต่แน่นอนก็ใช้ดวงนะครับผลบุญในการกดมาให้ได้นะครับ ซึ่งกล่องสองกับกล่องสามเราก็โชคดีเรากดได้เหมือนกันนะครับผมส่วนหลายๆกล่องบางตัวผมก็กดไม่ได้นะครับ ต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าโอ้ยผมจะโชคดีกดได้ทุกกล่องนะครับ แค่อาจจะโชคดีว่าในส่วน Zaku เนี่ยเรากดได้ทั้งตอนนี้ออกมาสามแบบเนี่ยเรากดได้ทั้งสามแบบก็ถือเป็นเรื่องโชคดีนะครับผมอ่าตัว Zaku ตัวนี้นะครับโผล่ในอ่าตัว movie นะครับภาคของ Cucuruz Island นะครับผมอ่าซึ่งเพื่อนๆสามารถตอนนี้มันมีให้ดูละนะครับ ดูทางออนไลน์แล้วนะครับในช่องของ Flixer เนาะเราสามารถเข้าไปกดดูในแอป Flixer นะครับแอปถูกกฎหมายเนี่ยนะครับถูกลิขสิทธิ์เนี่ยได้ที่แอป Flixer อ่า Flixer นะครับผมสามารถกดจ่ายเงินดูนะครับเขาจะมีเก็บค่าดูด้วยก็เราสามารถเข้าไปดูในช่องทางนั้นได้นะครับผมอ่าในส่วนช่องทางอื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆหาได้นะครับผมอันนี้เป็นช่องทางที่อ่าผิดลิขสิทธิ์เนาะเราก็ไม่ได้สนับสนุนแต่ถ้าใครจะดูก็เป็นเรื่องของแต่ละคนละกันนะครับแต่ถ้าถูกลิขสิทธิ์ก็แนะนำทางช่องนั้นนะครับผมอ่าทีนี้กลับมาในส่วนของเรานะครับ ในส่วนของข้อมูลหุ่นเนี่ยนะครับก็อ่าอย่างที่ชื่อเขาบอกนะครับมันเป็น Zaku แนวทะเลทรายแล้วกันนะครับแก๊งเนี้ยแก๊ง Zaku แซอ่าแก๊งเนี้ยนะครับจะเป็นสีเบจเนี่ยจะเป็นสี sand กันทั้งหมดเลยนะครับก็คือน้ำตาลทรายนะครับเป็นสีนั้นนะครับผมอ่าเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ อ่าในกล่องนะครับก็อันนี้ใบประกอบนะครับใบประกอบก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะครับจะมีแค่การประกอบแล้วก็อันนี้จะเป็นตำแหน่งติดดีคอน้ำนะครับทั้งหมดซึ่ง เดี๋ยวเห็นดีคอน้ำเพื่อนๆก็จะเหนื่อยนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับแค่เห็นดีคอน้ำเนี่ยก็เหนื่อยละเพราะดีคอน้ำจะเป็นลายพราง นะครับอันนี้เป็นลายพรางเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ อ่า โอเค เนาะเดี๋ยวแผงพลาสติกค่อยดูนะครับเราดูดีคอน้ำกันก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นส่วนดีคอน้ำนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นดีคอน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นลายพรางความโชคดีนะครับถ้าสังเกตดีๆ มันให้บางจุดมันจะให้มาอย่างละสองชุดเนี่ยอันนี้มีสองชุดนะครับหน้าอกมีสองชุด อ่ามันก็เลยแต่บางส่วนนะครับก็จะมีแค่หนึ่งชุดเหมือนกันอย่างอันนี้เป็นของผมดูแล้วมันน่าจะติดแถวเท้าก็สี่ข้างนะครับก็เนี่ยก็ค่อนข้างแล้วกันมีทั้ง อ่าระวังแล้วก็มีทั้งส่วนที่ต้องระวังในการติดเหมือนกันเพราะถ้าพลาดอาจจะใช้งานไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอ่าต้องคาดหวังกับอนาคตแล้วครับว่าจะมีอ่าดีคอค่ายไหนเนี่ยผลิตอ่าดีคอลายลายอย่างเงี้ยลาย อ่าเขาเรียก ลายพรางพวกนี้ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราอาจจะซื้อมาเพิ่มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนดีคอน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูแผงพลาสติกกันนะครับเดี๋ยว ผมแกะทั้งหมดเลยนะครับแล้วดูกันทีละแผงนะครับผม นะ กรรไกรเราก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยโอเค จริงๆถ้าใช้มีดน่าจะเร็วกว่านะ จริงๆใช้มีดดีกว่า โอเคเรียบร้อยนะครับแกะออกมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอากล่องออกก่อน โอเคอันนี้ก็จะเป็นแผงพลาสติกทั้งหมดนะครับที่เราจะใช้กับงาน ตัว Zaku ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นแผง F นะครับก็เขียน Zaku High Mobility เหมือนกัน นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราเห็นเลยก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นมือนะครับแล้วก็มีส่วนของตัวหน้าอ่ะตรงชิ้นหน้าอกนี้ชิ้นหนึ่ง นะครับผมอันนี้หลักๆเป็นมืออันนี้ท่อ ท่อพลังงานนะครับท่อ thruster นะครับผม อ่ามาแผงถัดไปเราดูแผงสีน้ำตาลกันก่อนอ่ะทีละสีเนาะอันนี้เป็นแผงส่วนของ dark grey จะเป็นส่วนใหญ่พวกนี้เป็นโครงในอยู่แล้วนะครับนี่ ก็จะมีแผงโครงในเท่าที่ผมดูเนี่ย มันน่าจะเป็นแผง Zaku High Mobility ของจอห์นนี่ไฮเดน นะครับผมอ่า น่าจะเป็นของจอห์นนี่ไฮเดนแหละนะครับ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าอาจจะต้องไปเทียบนะครับ อันนี้น่าจะอันนี้เป็นส่วนแผงใหม่ นะครับที่ไม่ใช่แผงแผงเก่านะครับก็อ่าเป็นส่วนของ part ขา ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีเอวด้วย นะเพื่อให้ให้มีความเป็นแบบ High Mobility นะครับก็จะมีความละเอียดเพิ่มขึ้น อันนี้นะครับเป็นท่อท่อพลังงาน แผงท่อพลังงานเนี่ยจะค่อนข้างเป็นเหมือนจะเป็นพลาสติกเนื้ออ่อนนะครับเพื่อให้มันแบบอ่าเราจะเห็นว่ามันมันต้องการเข้าข้อตำแหน่งได้นะครับตรงนี้ อ่ามันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นแผงสี dark grey เหมือนกันนะครับก็จะเป็นส่วนของปืนนะครับมีปืนมีดาบนะครับอ่ามีอาร์คไนอ่ามีดาบ knight นะครับแล้วก็ท่อต่างๆนะครับผมอันนี้ อ่าอันนั้นก็จะเป็นแผงของในส่วนของอ่าโครงในนะครับตัวนี้ยังคงเป็น พี ซี นะครับข้อต่อยังเป็น พี ซี อยู่นะครับผม อ่าอันนี้แผง อี สอง นะครับ ทีนี้สีต่อมาที่เราจะมาดูกันก็จะเป็นในส่วนของ สีทรายนะครับอันนี้ผมเรียก sand เนาะสีทรายนะครับสีเหลืองสีเหลืองทรายนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นหน้าอกนะครับผม ตรงนี้อันนี้น่าจะอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นส่วนของ booster หรือเปล่า นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอวอันนี้เป็นเอวนะครับข้อต่อแขนอันนี้แขน นะครับ อ่าแล้วก็แผง A นะครับแผงรวมก็จะมีชิ้นงานที่เป็นสีทรายนะครับผมอ่ามีสีน้ำตาลน้ำตาลอันนี้แล้วก็มีน้ำตาลนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นน้ำตาลที่ออกไปทางขี้ม้านะครับน้ำตาลที่ออกไปทางเขียวนิดนึงแล้วก็มีสีดำนะครับอันนี้แผงสีดำ นะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็อีกสองที่เหลือจะเป็นสีน้ำตาลนะครับมันจะมีน้ำตาลอีกสองเฉดอันนี้เฉดเฉดหนึ่งก็จะเป็นน้ำตาลอ่าสีโกโก้เนาะน้ำตาลแบบเข้มๆนะครับผมอันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะครับอ่า เป็นกาวอันนี้เป็นแบบน้ำตาลบาวนะครับอันนี้จะเป็นแบบกาวบาวอ่าน้ำตาลเข้มอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลธรรมดานะครับผมก็จะมีส่วนของหัวเท้านะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ pack body นะครับผม อ่าแล้วก็มีลักษณะอันนี้จะเป็นชิ้นเหมือนดาวนะครับ อันนี้จากจากที่ดูก็เหมือนอันนี้จะเป็นแผงใหม่นะครับ ที่หล่อขึ้นมาให้สำหรับ Zaku ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีดาว ถ้าเป็นปกติตัวอื่นคงไม่มีชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้แผง เอส บี เอส บี สิบแปด นะครับ น่าจะเป็นสายพลังงานสีเหลืองนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นแผงพลาสติกทั้งหมดที่มากับ Zaku High Mobility นะครับ อ่า Surface X R A E X นะ X บ้า นะครับ เอ่อ พูดไปพูดมาเริ่มงง เริ่มงงกับตัวหุ่นละนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับผม อ่า X บ้านะครับ นี่ X บ้า อ่า ก็เดี๋ยวยังไงเราไปประกอบกันนะครับ ประกอบกันให้เสร็จนะครับ แต่บอกก่อนว่าในการประกอบรีวิวหนนี้จะยังไม่ติดดีคอน้ำนะครับ เพราะว่าเผื่ออยากทำสีนะครับ ก็อาจจะประกอบดิบให้ดูก่อนนะครับ แล้วคลิปทำสีตัวนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะมาทำให้ดูเหมือนกันนะครับผม อ่า แต่อาจจะตอนนั้นอาจจะต้องรอพวกเขามาให้ครบแล้วอาจจะได้ทำสีทีเดียวนะครับผม ก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูขั้นตอนการอ่ะ ไปดูรีวิวการประกอบทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายนะครับว่าเรารู้สึกยังไงกับงานตัวนี้บ้างนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับอ่าประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Zaku High Mobility นะครับ Surface Type นะครับ เครื่องเครื่องศูนย์หนึ่งนะครับของ EGBA นะครับผมอ่าเครื่องอ่า Zaku เครื่องนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะมีทั้งหมด ห้า เครื่องอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับ อันนี้คือเครื่องเบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับมันจะมีเครื่องศูนย์สองกับศูนย์สี่นะครับ แล้วอ่าพอช่วงถัดไปก็คงเป็นเครื่องศูนย์สามกับศูนย์ห้านะครับที่จะออกต่อ แต่ทีเนี้ยอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่รอในอนาคตข้างหน้านะครับ เพื่อรวมทีม แต่ทีเนี้ยเรามาดูความพิเศษกันก่อน นะครับของ Zaku High Mobility กล่องนี้นะครับว่ามันพิเศษแบบไหนนะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่ตรงไหนกันนะครับ หลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วเนี่ยความรู้สึกหลังการประกอบนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็น Zaku ที่ดีมากนะครับอ่ามันเป็น Zaku ที่ดีจริงๆนะครับ ดีกว่าผมประกอบ high grade Zaku หลายๆตัวด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษมากตรงที่ว่าด้วย detail และ ลักษณะของมันเราจะเห็นว่า มันค่อนข้างไม่อ่าเขาเรียกไง detail อ่ะมันไม่เหมือนกับ Zaku High Mobility ตัวอื่นนะครับ มันมี detail ในแบบของเขาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยช่วงหัวไหล่นะครับ ที่แบบมีการเพิ่มหนามเข้ามานะครับทำให้ดูมี detail มากขึ้น นะครับผมการเปลี่ยนสีนะครับ ช่วงเอวนะครับที่แตกต่างออกไปนะครับ แทบจะเป็น part ใหม่เลยนะครับสำหรับช่วงเอว จะแทบไม่เหมือนแบบเป็น part แบบเดิมนะครับ ก็ให้ detail ในแบบที่น่าสนใจนะครับ ช่วงเท้านะครับจะมี detail ที่เป็นเอกลักษณ์ของทีมนี้นะครับ ทีม Surface เนี่ยเอกลักษณ์ก็คือเนี่ยช่วงหัวเข่าจะเป็นรูปดาว นะครับ อันนี้จะมีหมดเลยทั้ง ห้า เครื่อง เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แล้วก็มีเกาะนะครับที่อยู่ด้านข้างของเกาะอ่าของขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเครื่อง EGBA เลยเอาไม่ใช่ของ Zaku Surface นะครับ ทั้ง ห้า เครื่องถือว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับในเรื่อง detail อ่าหลายคน หลายคนนะถามผมอยู่เสมอนะครับว่า Zaku ตัวตัวเนี้ยใช้อะไรเป็น base นะครับ เท่าที่ผมดูอ่ะมันก็คือมันน่าจะใช้ Zaku ของภาค Origin นะครับ บางส่วนเนาะเป็น base เพราะว่าผมดูจากหัวไหล่แล้วกัน หัวไหล่เนี่ยมันจะเป็น part แบบเดียวกับของ Origin นะครับ มีสี่รูแบบเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นของอ่างาน high grade Zaku ตัวอื่นเนี่ยธรรมดามันจะไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบนั้น นะครับผมแต่ทีนี้ว่าตัวนี้เอาต้นแบบมาจากอะไรเนี่ยผมไม่รู้แล้วกัน เพราะว่าจากประกอบเสร็จแล้วอ่ะผมพบว่าแผงประกอบหลายๆแผงอ่ะมันเป็นแผงทำใหม่นะครับ มีแผงเก่าที่จาก Zaku ตัวอื่นเนี่ย ไม่เยอะนะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของ Zaku High Mobility กล่องนี้นะครับ ก็คือตรงขาครับมันจะยืดได้หดได้ อ่าเนี่ยเพื่อนๆดู มันจะยืดได้หดได้นะครับอ่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกแบบมาเพื่ออะไรละกัน แต่คือมันก็โอเคดีนะครับอ่า ช่วงอ่าช่วยเพิ่มความยาวของต้นขาได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดที่ อ่าเป็นเรื่องของการออกแบบแล้วกัน นะครับ ทีนี้ในส่วนอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่อ่าจะได้กับ Zaku High Mobility Surface ของเครื่อง EGBA เนี่ย ก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับผม เอกลักษณ์ก็คือ ทั้ง ห้า เครื่องอะครับของ อ่าทีม Surface เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ไม่เหมือนกันเลยสักตัวอุปกรณ์จะแยกกันนะครับ อย่างเครื่องของ EGBA เนี่ยอุปกรณ์ก็จะมีหนึ่งก็คือปืนกลนะครับปืนกลที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย อ่าแล้วก็มีการเสริมเอามีดสั้นใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนกลที่ใส่มีดสั้นได้นะครับ มีดสั้นสามารถดึงออกมานะครับเหน็บที่เอวก็ได้นะครับผมอ่าตลับปืนเหมือนปกตินะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีดาบฮีทนะครับ ดาบแสง อ่าดาบพลังงานความร้อนนะครับหนึ่งเล่ม นะครับอ่าซึ่งถ้าเราอ่าเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีด้ามที่เป็นฮีทสีเหลืองนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็ดีนะครับผมทำให้เอกอ่าหุ่นมีเอกลักษณ์มากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ในแบบนั้นนะครับผมในส่วนของมือนะครับ มือที่มีให้มาเนี่ยจะมีมือมาทั้งหมด สอง คู่นะครับ คู่แรกเนี่ยก็จะเป็นมือแบบกำเนี่ยอ่าที่เพื่อนๆเห็น จะเป็นมือแบบกำหลวมนะครับสำหรับถืออาวุธ แล้วก็มือข้างซ้ายจะเป็นมือแบบแบมาให้หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็มือข้างขวาอีกหนึ่งข้างเนี่ยจะเป็นมือแบบกำปืน นะครับ ก็จะเป็นมือที่มีมาให้นะครับสองแบบนะครับผมอ่าสามแบบ หนึ่งคู่กับสองข้างนะครับ ก็เป็นส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เราจะได้จาก Zaku High Mobility นะครับ Surface Type EGBA นะครับผมอันนี้ ก็จะเป็นส่วนที่ได้มา ทีนี้จุดที่ต้องระวังในการประกอบเนี่ยอ่า ผมไม่ค่อยเจอ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างลงตัวในการประกอบมากนะครับ ก็เลยค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมอันนี้ แต่ทีนี้ อ่า ในส่วนของสิ่งที่จะยากที่สุดละกันสำหรับการประกอบอ่าสำหรับการเก็บรายละเอียดละกันนะครับ ก็คือดีคอน้ำแผ่นเนี้ย แน่นอนมีคนถามผมมาเยอะว่าจะติดยังไงดีนะครับอ่าผมบอกมันก็ไม่มีอะไรยากครับ มันก็คือติดอะแต่ถ้าพลาดนะครับ ก็อาจจะเสียหายไป นะครับ อาจจะบางคนบางคนก็จะถามผมแล้วว่า มันจะมีดีคอน้ำแบบเนี้ยที่ขายเป็นงานจีนไหมหรืออะไรไหมจะมีคนทำขายไหม อันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับ ในอนาคตมันอาจจะมีแหละ ผมว่าน่าจะมีคนทำขาย นะครับ แต่อันเนี้ยถามว่าจะติดยากไหมจากประสบการณ์นะ ผมบอกก่อนเลย ติดยากครับ <laughs> ยากมากๆ เพราะว่าเคยติดละ เคยติดให้หลายตัวมากที่มีลายพรางแบบเนี้ย แล้วมันค่อนข้างมีแบบเขาเรียกไงดีคอน้ำอ่ะดีคอน้ำ Bandai มันอย่างที่หลายๆ คนรู้กันนะครับ ว่ามันบางแล้วก็ขาดง่ายอยู่แล้ว แล้วพอเป็นอ่าดีคอน้ำพวกนี้มันชิ้นใหญ่ นะครับ มันชิ้นใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยยิ่งแบบเหมือนบางและขาดง่าย ถ้าติดไม่ดีนะครับ อาจจะพังไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังมากในการติดดีคอน้ำนะครับผม ถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ย ก็อาจจะนะครับ ใช้คำว่าอาจจะเอาตัวนี้มาทำทำสีแล้วก็ทำรายละเอียดใส่เข้าไปเพิ่ม แล้วก็ค่อยติดดีคอน้ำตัวนี้ให้ดูกันอีกทีก็เป็นไปได้นะครับ ก็อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ ข้อมูลความรู้สึกทั้งหมดที่ผมประกอบ Zaku High Mobility กล่องนี้นะครับผมมันอย่างที่ผมบอกมันไม่ค่อยเจออะไรนะครับ ปัญหาเดียวอย่างที่ผมบอกก็คือมันปัญหาเรื่องดีคอน้ำเป็นหลักละกันนะครับ จริงๆตัวเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามันทำขายปกติ ผมว่าน่าจะมีคนซื้อเยอะนะ แต่เพราะว่ามันขายใน premium bandai เนาะเราแย่งกันกดในใน Shopee Official มา มันก็เลยค่อนข้างแบบการมีการได้มามันเลยค่อนข้างลำบากนิดนึง ราคาปัจจุบันนะครับ ผมแจ้งราคาก่อนเลย ราคาปัจจุบันที่ผมเข้าไปดูตอนนี้นะครับสำหรับใครที่สำหรับร้านค้าหรือใครที่เขากดมาแล้วเอามาขายเนี่ย ราคาที่ผมเห็นเนี่ยมันจะอยู่ถูกสุดเนี่ยมันก็คงประมาณสักพันสาม พันสามร้อยถึงพันสามร้อยห้าสิบถึงพันสี่ร้อยอันนี้คือราคาที่ผมเห็นในหลาย ๆ ที่นะครับที่ผมเห็น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่สามารถกดมาได้ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ คนกดสินค้าตัวนี้มันกดมาตั้งแต่เมื่อสามเดือนที่แล้ว อ่าสี่เดือนที่แล้วนะครับ มันกดตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเดือนมกราละนะครับผมมกรา ประมาณประมาณนั้น ซึ่งแบบตอนนี้มันคงกดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาอยู่เนี่ย ผมแนะนำว่าทำใจกับราคา ถ้าคุณชอบ Zaku High Mobility นะครับ Surface Type EGBA เนี่ย ยังไงก็ทำใจครับ และอีกห้าเครื่องนะครับ อีกอ่าอีกสองเครื่องเนี่ย ผมแนะนำว่าหาซื้อได้ก็หาซื้อไปเลย เพราะว่าราคายังไงตอนของของส่งแล้วอะไรแล้วมันก็คงแพงอยู่ดีนะครับผม ส่วนเครื่องสามกับเครื่องห้าในอนาคตก็ไว้แย่งกันกดใหม่กันอีกทีละกันนะครับ เผื่อใครอ่าใครเห็นใครใครไอ้นี่มาแย่งกันได้ก็แย่งกันไปนะครับ ตอนนั้นก็เป็นศึกการแย่งชิงกันเนาะโอเค ในส่วนข้อมูลนะครับสำหรับ High Grade High Mobility Surface Type นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าสงสัยอย่าลืมนะครับ สอบถามผมในคอมเมนต์นะครับผมอ่ามีปัญหาอะไรก็ถามในคอมเมนต์นะครับผมต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมถามในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวไปตอบให้ อ่าส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆ น่าสนใจเพื่อนๆจะได้ดูด้วย นะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ